ชนะพี่ชนะ
แค่ไปท้ายมันโตเลย
หาคนเข้ามา
ตอนนี้แค่ชนะ
ชนะแค่เคลียร์กองแค่นั้นแหละแต่ถูกยิงก่อนสองเสื้อมันเดิม
ตอนนี้แพ้
กูเลยจับ
เออนั่นแหละ
เอา
เฮ้ย
ไอ้เจ๊หยัง
สองคนเนี่ยเขาเหมือนกันแล้ว
กูแพ้ชนะ
ทีมกูคือหกวะ
พี่แพ้ชนะ พี่เข้าไป
ไอ้เหนียวอ่ะ
บัตรเข้าไป
ไปแต่ไกลไม่เรียบร้อยพอไหม ไปแต่ไกลเรียบร้อยก่อน
เอาผมก็มาเรียกว่าไอ้นี่แหละนี่แหละผมออกมาได้เลย
คนละทีม
ให้ออกของให้กู
กูมีสิทธิ์เลือกวะ
เฮ้ยบอลมีสามแล้วมึงออกไปเองกี่เม็ด
อ่ะ หยัง
มันอีกชิ้นนึงผมเล่น
ออกผู้เดียวมึงเอาของซองมึงบ่
เอากองแค่นั้นมาเก็บก่อน
เอาบอกว่าไม่ได้ดิ
ร่างกายสูงได้มึงเป็นผู้นี้อัดกี่แยก
แม่นเหรอ
ว่าบอกว่าไม่ได้เลยสนุก
เดี๋ยวประตู
เอาบอลมาเป็นเอาบอลมาเป็นประตู
เดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวมันอยากเล่นนะมึงอยากหาคนพอดีนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหม
ลงของคุณนะ
เฮ้ยเอาแค่ห้าคนออกไปเลย
อะไร
สองคนละ
อ๋อเข้าไปเข้าไปครบแล้วอันออกแล้วไอ้ที่จับมึงมานี่บัด
เอาพี่ก็ออกไป
ป้อมมานี่ป้อมป้อมมานี่ป้อมป้อมมานี่ป้อม
เอาเดี๋ยวมันจะคนไหนกันได้
ป้อมป้อมมานี่ป้อม เอาแล้วป้อมป้อมมาป้อม
เดี๋ยวใส่เกือบเรียบร้อยแล้วคุณมี
พี่ลงทีมผมจะป้อมเล่นกับผม
อ๋อไอ้ป้อมกิน
อะไรกับพี่
เจ้ากูเรียนกินหกโล
เลยหาเรื่องหาเรื่องออกเลย
ให้พี่จับผมฮอ
จัดการเกมเขา
อย่างว่า
ได้แล้วผมอ่ะ
หาคนอ่ะ
ความไปให้เจ้าดิ
หาเลยนะ
ความไปให้เจ้าดิให้ผมได้ความ
เนี่ย
ผมเนี่ย
มาฮอ
ผมนี่ทีมพี่
เออก็หาก็หานะมึงนะ
จะเล่นเมีย
เออ
จะไปแยกคนไหนคนละทีมคนละทีมโอ้ยเจ้าที่ได้ถอดเสียเนี่ยมันเนี่ยเขา
ถอด
ไม่ได้ถอดวะผมยังไม่ได้ฟิตเลยเขาได้
อัดวิดีโอไหมเนี่ยโอ้โหถึงนี่เละเพื่อนถามเรื่องคลิปมือนี่ได้จำไม่เห็นมือนี่แอคเสียทีมปุ๊บ
อะไรวะ
โอ้โห
เดี๋ยวชัดอ่ะ เดี๋ยวชัดอ่ะ
เรียนหน่อยก่อน เตะเรียนหน่อยก่อนซื้อหน่อย
ไปเข้าเสียเดี๋ยว
ครับวันนี้ครับ ทีมลุงกุ๊ดจะโดนยิงเละเลยครับ 10-0 เฮ้ยบอล
สวยแล้ว โอ้
เดี๋ยวนี่ดวงนี่เยอะ
สวยแล้วทำก็สวยกูมีอีกแล้ว
โอ้
มึงยันอย่างนั้นน่ะเดี๋ยว เขาถูนะ
โอ้ย ได้ไหมวะ
ไอ้มุกกี้
ว้า
สัตว์
ตาอดจะมาชู
โอ้โห
เดือดร้อนว่ะ
1-0 แล้ว
1-0 แล้ว
1-0 แล้ว
เอาไหม อีกทีป่ะ
โอ้ ทีมนี้จะมึงดู เจเลย เจเลย
ไอ้พี่มาจับ
ของมาทางไหนเนี่ย
โคตร ไม่มีใครเข้าอะไรเนี่ย ไอ้พี่มาจับละ
เขาบอกมึงเตะ
พี่ ดูประตู เกมมันยาก เกมมันยากซื้อนี่ไหม
พี่ พี่
ออกมาเลย โอ้แม่นวะ
เปียกเข้าไปเปียก
หาเพียมึง